สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเข้าสวนเก็บถั่วอีกแล้วจ้า เห็นไหมเอ่ย วันนี้ถ่ายไกลๆเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมนี่ นี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ อยากให้เห็นมุมนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนี่ค่ะ เห็นไหม ห้อยระโยงระยางแล้วก็มีสองฝักข้างบนนั้นใหญ่มาก นะคะ นี่อีก นี่ เดี๋ยวไปหา คนเก็บก่อนนะคะ นี่นะคะ ถึงพื้นเลยนะทุกคน เห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูสิ นี่ นี่ เดี๋ยวดู เดี๋ยวมาดูว่าพ่อบ้านจะเก็บตัวไหนนะคะ เราจะพาบุกสวนนะ อึ๊บ อุ้ย นี่นะคะ เนี่ย เนี่ย เทียบกับมือ ดูสิ เท่านิ้วโป้งเลยทุกคน โอ้ย สะออน ถ้าปล่อยไว้ให้ทำพันธุ์เนี่ย เขาจะใหญ่มาก แล้วก็มีแบบฝักเล็กๆน้อยๆ เนี่ย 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 ที่กำลังออกอีก นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม นี่ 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 กำลัง ออกอีกเพียบเลย นี่นี่อีก เห็นไหมคะ เนี่ย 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 นะ เพียบเลยอะ ต้นเดียว นะคะเนี่ย นี่ต้นเดียว เรา ปล่อยให้เขาขึ้นเองด้วย อันเนี้ย ยังไม่ได้ทำค้างทำอะไรให้ค้างอยู่ตรงนู้นนะคะ เห็นไหม มีไม้อยู่ตรงนู้นยังไม่เสร็จนะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ค้างอันนั้นนะ เพราะว่า พ่อบ้านก็ต้องทำงานด้วย ดูดูดูนี้ ดูนี้มันถึงพื้นเลยนะทุกคน คนเก็บมาแล้วค่ะ คนเดิมนะ คนปลูกก็ต้องเป็นคนเก็บ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูลำต้นเขาด้วยเนาะพ่อเนาะ พาไปดูรากเลยนะ ว่าเราปลูกยังไงนะคะ ถึงได้ ฝักใหญ่อย่างนี้นะคะ คือปลูกธรรมชาติไม่ได้ใส่ ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใส่อะไรทั้งนั้นนะ เดี๋ยวมาดู อุ้ย ปาด อืมพ่อสามฝักนี่ล้นมือพ่อแล้วนะ พ่อชูให้ดูหน่อยสิ อืมเป็นความภาคภูมิใจเรามากเลยเนาะ เป็นคนกรุงเทพแล้วก็หันมา มากลับบ้านแล้วแบบมาเจอแบบนี้เราก็ ชื่นใจนะคะ ไอ้ที่ปลูกอะบางทีนะอยากจะเอาไว้ดูด้วยซ้ำนะไม่อยากจะกินนะพ่อนะ <laughs> กลับไปซื้อกิน โอ้
เอาออกนะครับ
ย
เพราะ
ต้องเอาออกเพื่อให้ชุดใหม่นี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 ่
มันจะมี ชุดเล็กเขาจะเป็นชุดเป็นชุดนะ
นี่นี่เห็นไหมพ่อพ่อจับแล้วเอามือรองด้วยถึงจะเห็นเห็นไหม
อืม
เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย
แล้วก็ข้างหลังเองนะครับ
ห้าฝาก ข้างในนู่นอีกแล้วก็ข้างบนอีก
ชุดนี้เยอะนะครับ
อันเนี้ยชุดชุดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเก็บให้ดูอีกก็เยอะเยอะกว่าชุดที่เก็บอยู่นี่อีกเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำค้างนะอันนี้เป็นผลผลิตเป็นถั่วชุดแรกที่เราปลูกชุดชุดที่สองชุดแรกเรายังไม่ได้ทำ ทำคลิปเนาะเนาะเดี๋ยวมาดูว่ารากเขาเป็นยังไงนะคะลำต้นเขาอยู่ยังไงเนาะ นี่นะนี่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 เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็กำลังจะโตชุดเนี้ยใหญ่นู่นชุดข้างในเพราะข้างในยังไม่เก็บใช่ไหมเก็บไหม ยังไม่เก็บออกว่าจะเอาไว้ให้โตๆเพราะว่าพ่อบอกกินไม่หมดนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่นี่นี่ แล้วก็มีมะเขือพวงเขาเกาะอยู่กับมะเขือพวงนะยังไม่มีค้างนะนี่นี่นี่อันนี้เก็บไหมเก็บเนาะ
เก็บด้วยกันชุดเดียวกัน
นี่เห็นไหมคะทุกคน
เราจะได้ ไปแบ่ง
มีวัวแอบมากินของเรานะไม่อย่างนั้นจะเห็นจะเห็นตรงนี้นะ
อาหารให้ลูกเล็กนะ
จะเห็นตรงนี้หลายฝักเลยฝักขนาดเนี้ยวัวมากินยอดเนาะ เพราะว่าเราต้องเก็บนะเพื่อให้ชุดใหม่เขาใหญ่เขาโตอ่ะพ่อ ขอรูปหน่อยจ้าชู โอ้โห โหเทียบกับตัวพ่อ เนาะคือแบบ อยากถ่ายเก็บไว้นะคะแล้วก็แชร์ให้ทุกๆท่านได้รับชมเนาะมาโถ ถ้าตามหมดนี่กินไม่หมดนะนี่มันใหญ่ นี่เห็นไหม ดูดิ เทียบกับมือเนาะถ้าคนคนไม่เห็นก็ต้องเทียบกับมือมันใหญ่กว่านิ้วชี้อะมันถั่วฝักยาวหรือบวบ โอเค แล้วก็ไปดูมะเขือพวงเนาะเดี๋ยวให้พ่อบ้านเก็บ อ๋อมาดูลำต้นแล้วก็ดูรากเขาค่ะว่าปลูกยังไงเนาะ
ต้นก็ ประมาณนี้เองนะครับ
นี่นี่นี่คือต้นนี่คือต้นเขาเห็นไหมคะต้นแล้วก็เอาฟางคลุมไว้นะคะก็ ที่ใส่เห็นไหมเหลืองๆนั่นคือเปลือกไข่ นะคะเปลือกไข่แห้งนะคะเพราะว่าน้ำค้างปลูกดอกไม้เนาะปลูกมะลินะคะก็เลยลองเอามาใส่ดูบ้างเนาะก็ ก็ไม่รู้ว่าก็ใส่หมดอะถั่วเธอใบเตยกล้วยได้กินเปลือกไข่หมดโอ้นี่อีกฝักนึงเห็นไหมทุกคนนี่นี่ นี่อีกฝักนึง เยอะมากอะข้างในก็เพียบเลยอะฝักอะนี่นี่ตรงนี้อีกพ่อชี้ให้ดู นี่ไหมพ่อจับให้หน่อยนี่ไหมสองอันนี่ไหม นี่ไหมเห็นไหมเออ มันมันเยอะจนลม นี่นะคะ แล้วก็เอาฟางคลุมไว้ใช่ไหมพ่อ อ่ะ ปิดเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นเนาะ ทั่วไปเลยพ่อระวังพริกนี่ก็มีพริกตรงนี้สามต้นนะคะ ตรงนี้ก็ทั้งหมดเนี่ยในสวนเนี่ยส่วนมากจะเป็นพ่อบ้านนะคะ ปลูกนะ เป็นช่างนะ แต่ว่าปลูกอะไรก็ได้กินหมดเลยนะทุกคน ปลูกมะเขือเนี่ย ตะคงตะไคร้เนี่ยพ่อบ้านปลูกทั้งนั้นเลย งามนะคะ ถั่วนู่นนู่นเห็นไหมอยากจะนำเสนอชุดใหม่นะ นี่นะ นี่กำลังขึ้นนะ เห็นปะเพราะว่าเราทำค้าง เราทำค้างมีคลิปอยู่นะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ทั้งหมดเลยเนี่ย ค้างก็จะเป็นโดม ข้างบนก็จะเป็นโดมนะคะ แต่ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวรอเสร็จก่อน แล้วก็ถั่วเขาก็จะย้อยลงมาเหมือนที่เห็นนี่แหละ เนี่ย เพราะว่าคิดไว้ว่าจะเป็นแบบนั้น มันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วแหละ เนี่ย มันก็จะย้อยลงมาใช่ไหมพ่อ ลำต้นเขาจะอยู่ด้านบน ลำต้นเขาอยู่ด้านบน แล้วก็ห้อยลงมาเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ
ก็จะสองฝั่งทั้งด้านล่างทั้งด้านบนก็จะย้อยทั้ง
ทำไปเรื่อยๆ ใช่ เพราะว่าเราปลูกถั่วทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ปลูกไว้หมดแล้ว เห็นไหมมีมีฟักทองด้วย แล้วก็ถั่วโตแล้วนั่นน่ะ เริ่มขึ้นเลื้อยขึ้นมาบนค้างแล้วนะ แล้วก็มาเก็บมะเขือพวงนะคะ เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี ไอ วาย เพชรเอกด้วยนะคะ เนาะ ก็จะเป็นคลิปหลากหลายสไตล์นะคะ เป็นคลิปของ เป็นช่องของน้องเพชรนะคะ ลูกชายน้ำค้างนะ เพื่อให้ให้น้องได้มีอะไรทำนะคะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางเนาะ
ส่วนต้นกฐินนี่เอามาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
พ่อบ้านบอกว่าต้นกระถินเอามาเป็นพี่เลี้ยงนะ แต่ว่าก็เก็บกิน ตอนแรกเลยนะ กระถินเนี่ยขึ้นเองเนาะ ถั่วเนี่ยเขาขึ้นอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน พ่อบ้านก็เลยย้ายมาใช่ไหมพ่อ เพราะตรงนั้นเรากะว่าเราจะไม่ให้มีต้นไม้ใหญ่ เพราะถั่วเขาเลื้อย ก็เลยย้ายมา อันนี้คือย้ายมานะคะ เขาไม่ได้ขึ้นเอง ก็ขึ้นธรรมชาตินี่แหละ แล้วเราก็ย้ายมา จากนั้นเราก็เก็บรอให้เขามีเมล็ดพันธุ์ ก็มีเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เอามาโรย ไอไอชุดใหม่ที่ทำค้างน่ะคือเมล็ดพันธุ์ของตัวนี้แหละนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็น่าจะได้มะเขือได้ถั่ว เดี๋ยวไปดูมะเขือขาว แล้วก็ตำลึงเนาะ โอเค มะเขือพวงในถ้าจะถ่ายไม่ไหวไม่ไอเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนไปเก็บตำลึง เพราะว่ามะเขือพวงอยู่สูงจัง ถ้าเก็บหมดได้เยอะเลยนะพ่อ
หมดแล้วเดี๋ ดูตอนเก็บหมด
เดี๋ยวดูตอนเก็บหมดก็ได้เนาะเพราะว่า มันจะได้ไม่ยาว เพราะว่าเราจะพาไปเก็บตำลึงด้วยนะคะ โอเคจ้า ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้ ดี ไอ วาย เพชรเอกหลากหลายสไตล์ด้วยนะคะ นี่ค่ะตำลึงก็ได้กำมือหนึ่งนะคะเนาะก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกได้เลยนะคะ นี่ในถาดก็มีมะเขือพวง มีตำลึง แล้วก็ความภาคภูมิใจของบ้านเราถั่วฝักยาวพ่อชู ให้เห็นหน้าด้วย โอ้โห เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง ดูสิ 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 นี่จะมืดแล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในสวนเนาะ เลิกงานก็ ห้าโมงนะคะ ปิดร้านห้าโมงก็ออกมารดน้ำผักในสวนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอแคปภาพทำหน้าปกหน่อย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพชรเอกหลากหลายสไตล์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เนาะ แอบไปเห็นผักกาดหินค่ะ ทุกคนเห็นไหม ผักชีนะคะ <laughs> ยังให้ดูอีกเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ